สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็เดินทางมาที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ที่เกษตรวิสัยก็คือมาร่วมพิธีตั้งศาลกับท่านอาจารย์สมบัตินะคะ ก็ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการตั้งศาลกันเลยค่ะ
หัวหน้าช่างเชิญหน่อย
อธิษฐานวางในก่อน
ขอเอาอย่าได้ยังก็ขอเอา
เอาไปยังไม่ได้ยังไม่ได้
อิติปิโสภะคะวาข้าพเจ้าจะขออัญเชิญองค์สัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกล้าเหนือพรหมขอ เชิญพระพรหมมาอยู่เบื้องบ่าซ้าย ขอเชิญพระนารายณ์มาอยู่เบื้องบ่าขวา ขอเชิญพระแม่คงคามาเป็นน้ำลาย ขอเชิญพระพายมาเป็นลมปาก ขอเชิญพญานาค เสด็จมาเป็นไส้สังวาน ขอเชิญพระการมาเป็นดวงใจ ข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดเมื่อใดทูตใดภายใด อย่าได้เบียดเบียนยีทาอย่าได้มาประมาทพลาดพลังขอเชิญคุณครูแต่หนหลังทั้งฤาษี108ตนเดชะคุณครูบาธิยานอันเลิศล้ำคุณครู
แม่เปิดขวดเข้าไปนี่
ได้ได้เดี๋ยวก็เก็บ
เข้าไป กินอยู่ข้างนอกนี่เลย
กินอยู่ข้างนอกเดี๋ยวเขาไปรบกวนข้างใน
เตียงข้างนอก
ปฏิอัญญะสัพพันโนโสนะโมพุทธายะสวาตุติมหาบันดาลสัจจังสาธุสาธุสาธุหลวงปู่เจ้าหลวงปู่พมาหลวงปู่ขอหน้าบารมีสุชาติสีไข่สีหน้ารอบสมสีตาไฟปู่ศรีสุโธพระแม่กุนอิมเจ้าพ่อพระหลวงปู่พระเอ๋ยทั้งที่ได้เอ่ยนามและไม่ได้เอ่ยนามขอให้ครูบาอาจารย์พุทธังมหาพุทธังมหาพุทสังฆังมหาพุทด้วยนะโมพุทธายะนะมะพะทะนะมะอะอุพุทธัง
ในบ้านเขาเจ้าของบ้านคนเดียวเท่านั้นก็
ไม่ในบ้านใช่ไหมคะ
เจ้าเจ้าบ้านจุดธูป16 ดอก
เจ้า
ข้าพเจ้า
ขออัญเชิญ
ขออัญเชิญ
พระ
พระ
ชัยมงคล
ชัยมงคล
มาสถิต
มาสถิต
ณบ้านเลขที่
ณบ้านเลขที่
ของข้าพเจ้า
306
ค่ะ
ณบ้านเลขที่306ของข้าพเจ้า
และขอ
และขอ
ให้ตายาย
ให้ตายาย
ท่านขึ้น
ท่านขึ้น
บ้านหลังใหม่
ขึ้นบ้านหลังใหม่
เพื่ออยู่
เพื่ออยู่
ให้มีความสุข
ให้มีความสุข
และก็ให้ลูกหลาน
และก็ให้ลูกหลาน
ได้มีความสุขความเจริญ
ได้มีความสุขความเจริญลูกหลานได้มีความสุขความเจริญ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง แม่มา
ไปบอกแม่บอกแม่มา ไปจุดธูปบอกคุณยายไหม
แม่มา
จุดธูปบอกคุณยายด้วยเด้อ
โ
มาชุมนุม
มาชุมนุม
เพื่อรับของสังเวย ที่ลูกได้จัดไว้
ที่ลูกได้จัดไว้
ในวันนี้
ในวันนี้
ขอให้ลูก
ขอให้ลูก
ได้พบความสุข
ได้พบความสุข
และความเจริญ
และความเจริญ
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง พุทธังปสิทธิเม ธัมมังปสิทธิเม สังฆังปสิทธิเม นะโมโพธิสัตโต มหาคุโณ มหิโก มหาลาโภ อหังปูเชมิ สิทธิลาโภ นิรันตรัง พุทธังประสิทธิ์ ธัมมังประสิทธิ์ สังฆังประสิทธิ์ อาริยะองค์สงฆ์สัมปันโน อิติปิโส นะโมพุทธายะ วิสวาสุติ มหาบาดาลสัจจัง ประสิทธิเม สาธุ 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 ข้าพเจ้าขออำนาจบารมีหลวงปู่สวง หลวงปู่ขะแห้ง หลวงปู่แก้ว หลวงปู่พรหมา หลวงปู่หมุน หลวงปู่ทอง หลวงปู่สร้อย ขออำนาจบารมีปู่เจ้าสมิงพราย ปู่ฤาษีนารอด ปู่ฤาษีตาไฟ ปู่ศรีสุโธ พระแม่กวนอิม เจ้าพ่อกวนอู บรมครูทุกพระองค์ ทั้งที่ลูกได้เอ่ยนามและไม่ได้เอ่ยนาม ขอให้ครูบาอาจารย์ทุกพระองค์จงประสิทธิ์ พุทธังมหาประสิทธิ์ ธัมมังมหาประสิทธิ์ สังฆังมหาประสิทธิ์ ประสิทธิ์ด้วยนะโมพุทธายะ โอเม สุนันตุ ธัมมัสสวนกาโล อายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมภทันตา คุรุเทวะ ข้าพเจ้าจะขอยอกรจุดี โดยยินดีคำนบครู ผู้เฒ่าแต่ก่อนเก่าปัจจุบัน ครูเลขครูยันต์ครูว่านและครูยา ครูตำรับครูตำรา ครูเวทมนต์ดลคาถา ครูนะโมกอขอและกอกา ครูอักขระขอมไทยจนจบหมดที่ข้าพเจ้าได้ศึกษาเล่าเรียนมา ขอ เชิญครูบาธิยานทุกท่านจงมาประสิทธิ์ พุทธังมหาประสิทธิ์ ธัมมังมหาประสิทธิ์ สังฆังมหาประสิทธิ์ ประสิทธิ์ด้วยนะโมพุทธายะ นะมะพะทะนะมะอะอุ สาธุ สาธุ
สาธุ
เปตปฏิทายะ สุขายะ สาธุ สาธุ ข้าพเจ้าจะขอเชิญเจ้าที่เจ้าทาง ลูกเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ณ บริเวณนี้จงมาชุมนุมกันที่นี่ สีสี ข้าขอเชิญ สาธุ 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 ข้าพเจ้าขอเชิญเจ้าที่เจ้าทาง ณ สถานที่เทวดา ลูกเทวดา มาสถานที่ตรงนี้ด้วยเถิด สาธุ สาธุ นะโมพุทธายะ สาธุ สาธุ ข้าพเจ้าอาจารย์สมบัติขอบารมี <coughs> ขออนุญาตพระบารมี พระแม่ธรณีจงเบิกทาง เบิกฤกษ์เบิกสถานที่ให้ลูกได้ทำพิธีนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยเถิด ลูกขอพรบารมี สาธุ สาธุ ลูกขอบารมีพระแม่ธรณีและปู่ศรีสุโธ จงประสิทธิ์ประสาทให้แก่ลูกได้ประสิทธิ์ตรงนี้ ติดขัดอันใดขอให้ปู่ทั้งสอง พระแม่จงขจัดปัดเป่าไปด้วยเถิด พุทธังเบิก ธัมมังเบิก สังฆังเบิก เบิกด้วยนะโมพุทธายะ สิทธิพุทธังจิตตังมะ ผู้คนไหลมานะชาลีติ สิทธิธัมมังจิตตังมะ ข้าวของไหลมานะชาลีติ สิทธิสังฆังจิตตังมะ เงินทองไหลมานะชาลีติ เอหิจิตตังปิยังมะมะโลกาเสยติ เอาพ่อ อันนี้เงินทองนี้ให้ลูก
ให้คุณตาใส่ลงไป ทำท่าตอกโป๊กๆ ให้หน่อยค่ะ ตาจ๋า จะได้มั่นคงมากๆ
พ่อตอกไปสาม
ตอกไปปึ๊บปึ๊บ ค่ะ ตอกเงินตอกทองลงไปให้พระแม่ธรณีทราบค่ะ
อันนี้เด้อพ่อเด้อ อันนี้พ่อได้มอบสมบัติมาทานให้ลูกแล้ว อธิษฐานต้อง พ่อเป็นคนอธิษฐาน อย่าเว้นให้พ่อ เอาพ่อ ลูกแล้วใส่ไปเลย อธิษฐานใส่ไปเลย โยนเลยพ่อ เข้ามาอีกก็ได้พ่อ เก็บเข้ามา
โอ้ย ได้ลูกคือเก่าละเนี่ย
อ้าวพ่อ แก้วแหวนเงินทอง ให้ลูกร่ำให้ลูกรวย
โอ้ดังกรุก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 ลงไป สาธุ จ้า
ใช่ละ
เอาใส่อธิษฐานหลาย
ป้าป้าป้าหลุด
จะหลุดลงไปไหม ให้ก็หนึ่งคน
พยาวันก็พอเขามา
พอ ดอกไม้ให้นี่
ดังกระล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 ง
โอ้ เต็มพูเลยอ่าสาธุ สาธุ
ญาติพี่น้องทุกคนค่ะอธิษฐานเอาค่ะ
เลย
เป็นสักขีเป็นมงคลนะคะ ใช้พระมงคลมาอยู่ ทำอะไรก็ให้เพิ่มพูนเป็นเงิน
เอาเหรียญนั่นนั่นเห็นเหรียญก็นั่น
โอ้
สาธุ โอ้แหวน
แหวนเพชรไร้กระดาษอยู่
มาเทมาเด้อเงินทองสุขความเจริญ
เออ
เอาเต็มมาครับกินยังไง
เอาเทลงไปเลย
เดี๋ยวให้ข้อหนึ่งเดี๋ยวพ่อได้ลงเอา
ข้างนอกมันเนี่ย
อันนี้ก็โรยด้วยใบมงคลทุกประการนะคะ
ใส่หมดเลยเนี่ย
เป็นไฟ
ให้คุณตาก่อน ทุกอย่างได้สมมาปรารถนาได้คำคูณได้ใบรักใบเงินใบทอง หมดละทุกสิ่งทุกอย่าง
ถอดถอนด้วยนะโมพุทธายะ
เป็นพิธีถอดถอนศาลเดิมนะคะพระเจ้าภาพก็ทำใหม่
ทายะตายายเอ้ยไปอยู่ที่ศาลใหม่เด้อ
แต่อยู่สูงกว่าเดิมเด้อแต่ยายเด้อ
อันนี้จะเอาศาลเก่าตัวนี้บอก
ใช่ค่ะ
ค่ะเราก็จะมาจุดธูปต่อไว้นะคะ ในการทำพิธีก็คือจะมีธูปของครูบาอาจารย์ ก็จะต้องจุดต่อกันไว้เสมอไม่ให้ธูปดับไม่ให้ขาดตอน จะหมดพอดีต่อไว้
ขอให้สมมาตรสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกจงนิลาดนิลาไกสัพพเสนียดและจันไลสัพพภัยอย่าแผ่วพาน ขอ เจริญอยู่ด้วยความสำราญทุกอริยาบถทุกการเมื่อ เมื่อพระภูมิภูมิเทพารักษ์จงบริรักษ์เมืองนิรันดรดุจข้าแทรกทองขอจงอย่าขัดอย่าข้องสำเร็จได้ดังประสงค์นี้เถิด สาธุสาธุนะโมพุทธายะนะมะพะทะนะมะอะอุสิทธิพุทธังกิตตังมะมะผู้คนไหลมานาชาลิติสิทธิธรรมังกิตตังมะมะข้าวของไหลมานาชาลิติสิทธิสังฆังกิตตังมะมะ เงินทองไหลมานะชาลิติ เอหิกิตังปิยังมะมะโลกาเสติมะมะมามาพุทธังมหาเมตตาธัมมังมหาเมตตา สังฆังมหาเมตตาเมตตาด้วยนะโมพุทธายะ สาธุสาธุข้าพเจ้าจะขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์บรมครูทุกพระองค์เทวดาทุกพระองค์ทั้งสี่ทิศจงมาขอโมทนาบารมีทุกท่านช่วยกันโมทนาสาธุสาธุสาธุ สาธุสาธุข้าพเจ้าจะขอเชิญพระภูมิเทวา และคุณตาคุณยายจงประดิษฐ์ศาลอันมงคลที่นี่นะโมพุทธายะ พุทธังอัญเชิญธัมมังอัญเชิญ สังฆังอัญเชิญ สาธุสาธุข้าวาธิราชจงสู่เสด็จสู่มณฑลเทพพิธีนี้เถิด สาธุสาธุเอาตั้งแต่ตั้งศาลมาได้เลข5 5โมงพอดีเป๊ะเลย
โอ้
ความอุดมสมบูรณ์
เป็นความอุดมสมบูรณ์ ได้เลข5
ใหญ่
ก็ว่าองค์ละสองเนาะ
สองอันมองละ
คู่ไง
มองละคู่
พ่อสามพวงอ่ะใส่นี่เลยข้างหน้านี่ก่อนแขนนี่นะข้างหน้าก่อนเออครับผมนี่พ่อทำให้เด้อจะได้ สิทธิสังฆังกิตังมะมาชาลิติ เอหิสังยังมะมะโลกาเสติมะมะมะมาพุทธังมหาเมตตาธัมมังมหาเมตตาสังฆังมหาเมตตาเมตตาด้วยนะโม ทายะนะเมตตากรุณาพุทธานิยะเยโรนะโมพุทธายะนะมะปะทะนะมะอะอุ
มาอยู่กับลูกกับหลานแล้วบ้านก็ใหม่สีทองงาม อ่ะโปรยเลยค่ะ โปรยรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ตายายไม่อยู่ล่ะ
แกแล้ว แกใส่แล้ว
โปรยรับเลยค่ะ
แล้วตัวนี้ล่ะคะ
ค่ะโปรยเลยคุณแม่คุณพี่ โยนไปด้านข้างก็ได้จ้ะไม้มงคลทุกอย่าง
แล้วไปยัง
มือจุด
แล้วประทัด
จ้าจุดเลยค่ะ
จุดประทัดให้หนูหน่อยขนาดนี้เวลา
ว้าว
ตัวเลข 02154
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ อยู่ด้วยกันติดตามกันอย่างนี้ไปตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีปังๆนะคะ สวัสดีค่ะ